บัญชี Facebook ที่เราไม่ได้ใช้งานแล้วต้องการอยากจะปิดบัญชีถาวรปิดได้เลยนะคะ แต่ต้องจำรหัสผ่านให้ได้ มาดูขั้นตอนการปิดบัญชี Facebook ที่เราไม่ได้ใช้งานกันค่ะ ปิดบัญชี Facebook ชั่วคราวหรือปิดถาวรเมื่อเราไม่ใช้งาน แตะเข้าไปที่แอปของ Facebook ไปที่ 3 ขีดมุมขวาด้านบน ไปที่ตั้งค่าฟันเฟืองมุมขวา หลังจากนั้นให้ไปที่รายละเอียดส่วนตัว แตะเข้าไปที่รายละเอียดส่วนตัวด้านล่างอีกหนึ่งครั้ง เราจะเห็นหัวข้อที่อยู่ด้านล่างนะคะ การเป็นเจ้าของและการควบคุมบัญชี แตะเข้าไปได้เลย หัวข้อนี้นะคะจะมีหัวข้อที่จะลบหรือปิดบัญชีถาวรได้นะคะ ให้เราเลือกดูว่าเราจะทำอย่างไรกับบัญชี Facebook เมื่อไม่ใช้งาน ในหัวข้อแรกนะคะ จะเก็บไว้เป็นอนุสรณ์นะคะ หลังจากที่เราไม่ได้ใช้งานหรือว่าเราเสียชีวิตไป Facebook นี้จะเก็บไว้อย่างไร จะเก็บไว้ไหมหรือจะปิดก็คือปิดได้ ถ้าเราต้องการที่จะปิดนะคะ การปิดใช้งานหรือการลบนะคะ ปิดการใช้งานชั่วคราว หรือลบบัญชีและโปรไฟล์ของคุณโดยถาวร แตะเข้าไปด้านล่าง ถ้าเราต้องการที่จะปิด หลังจากนั้นแตะไปที่โปรไฟล์ พอเข้ามาหน้านี้นะคะ ระบบจะสอบถามว่าเราจะปิดชั่วคราวนะคะ หรือว่าลบแบบถาวรนะคะ ถ้าลบแบบถาวรก็คือแตะหัวข้อด้านล่าง กดดำเนินการต่อ เขาก็จะให้เลือกหัวข้อมาว่าทำไมเราถึงจะปิดนะคะ ก็อ่านมาสักหนึ่งหัวข้อว่าเราต้องการที่จะใส่หัวข้ออะไรนะคะ มันมีหัวข้อตรงนี้ด้วยนะคะ ในกรณีที่เราโดนแฮ็กบัญชีไป แล้วเราไม่รู้ว่าบัญชีเราใครใช้งานอยู่บ้างนะคะ ถ้าเราไม่ต้องการที่จะใช้บัญชีเดิมตรงนี้ เราก็ใช้หัวข้อนี้ได้นะคะหยกจะใช้เป็นข้อ 2 นะคะ แตะเข้าไป แล้วกดดำเนินการต่อ นี่ค่ะ กดดำเนินการต่ออีกหนึ่งครั้ง ก่อนที่จะปิดได้นั้นนะคะ เราต้องจำรหัสผ่านบัญชี Facebook ได้นะคะนี่ไม่โอนถ่ายอะไรเลยนะคะดำเนินการต่อ ยืนยันรหัสผ่านค่ะ ใส่รหัสผ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กดดำเนินการต่อ ยืนยันการลบบัญชีโดยถาวรนะคะ กดลบบัญชีค่ะ เพียงเท่านี้บัญชี Facebook นี้ก็จะถูกลบออกจากระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ การที่เราจะลบบัญชีได้คือต้องจำรหัสผ่าน Facebook ให้ได้ค่ะ หลังจากที่เราปิดบัญชี Facebook ไปแล้วนะคะ ภายใน 30 วันก่อนที่จะถูกปิดถาวรนั้นนะคะ เราต้องการอยากจะกลับไปเก็บเอารูปภาพหรือข้อมูลต่างๆ ในโปรไฟล์ของเราก็ยังสามารถเข้าไปดึงคืนได้นะคะ เพราะถ้าหลัง 30 วันแล้วจะไม่สามารถกู้คืนอะไรได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ